สวัสดีครับอีกแล้วเช่นเคยนะครับในช่องเกษตรCOVIDนะครับในหัวเรื่องเกษตรอยากวิ่งนะครับผมก็วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องของพัฒนาการในการวิ่งของผมเช่นเคยนะครับผม ก็ อยากจะเล่าให้ฟังนะครับจะเล่าเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกก็จะเกริ่นก่อนนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีสรุปนะครับก็ช่วงท้ายสำคัญมากเพื่อนๆช่วงท้ายเนี่ยมันจะมีทริคนิดนึงนะครับสำหรับการใส่รองเท้า นี่ไงเจ้าตัว Apexbeat ที่ผมเอาไปใส่วิ่งผมบอกว่าผมจะเอาไปลงงานสุดท้ายแล้วผมก็เอาไปลงงานจริงๆนะครับเพื่อนๆเนาะก็ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอเคก็หลังจากที่ผม ซ้อมนะครับวิธีการซ้อมของผมก็คือเนี่ยฮะตอนนี้เริ่มซ้อมเป็นระบบแล้วนะครับวันจันทร์เนี่ยนะครับ วันจันทร์ถ้าไม่มีอะไรผมจะวิ่งเบาๆนะครับวิ่งเบาๆก็คืออาจจะเป็น วิ่ง jog หรือ easy ก็ได้นะครับประมาณสัก10กิโลนะฮะก็คือวิ่งเบาๆนะฮะส่วนวันอังคารเนี่ย น่าจะลงคล้ายๆแบบ ลงคอร์ดนะครับนะฮะลงคอร์ดประมาณ10รอบนะฮะลงคอร์ด10รอบพัก1นาทีแล้วก็10รอบนะครับก็จะทำอย่างนี้นะครับก็จะคุมเวลาไหมผมไม่คุมเวลานะครับผมแค่เอาผมเหนื่อยฮะ คือผมวิ่งสุดเกลือวิ่งของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะไหวแค่นี้ผมก็เอาแค่นี้ฮะตอนนี้ยังไม่ได้ลงเวลายังไม่ได้กำหนดเวลานะฮะอ่านความรู้สึกของตัวเองเนี่ยนะฮะโดยที่ยังไม่ได้จับเวลาเพราะว่าก็คือไม่ได้เข้าแก๊งไม่ได้เข้ากลุ่มใครแล้วก็ไม่มีคนจับเวลาตัวเองก็ ยังใช้นาฬิกาไม่เก่งนะฮะก็เลย ตอนนี้ไปก่อนนะครับก็คือ10รอบนะฮะเป็นลงคอร์ดนะครับส่วนวันพุธก็จะมาวิ่งเบาๆอีกนะครับก็โปรแกรมวิ่งเบาๆนะอาจจะเป็น5โลหรือ10โลอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับส่วนวันพฤหัสก็ลง tempo นะครับวันพฤหัส tempo ก็จะอยู่ประมาณ pace 5.1 5.2 นะครับ tempo เพราะว่าผมวิ่งจริงๆผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ5อะไรเงี้ย แล้วแต่เวลานะครับเวลาไม่ tempo ผมว่า ผมไม่แน่ใจฮะ 5.1 5.2 นะครับ ประมาณนี้นะฮะส่วนวันศุกร์ก็จะ ถ้ามีความเป็นไปได้ผมก็จะลงคอร์ดเล็กๆอีกคอร์ดหนึ่งก็คือ คอร์ดสักประมาณ5รอบนะฮะแต่ว่า จะไม่ลง10รอบละนะครับก็ลงแค่5รอบนะครับวันศุกร์นะครับ ถ้าวันเสาร์ ก็จะ อาจจะหยุดนะครับส่วนวันอาทิตย์ถ้ามีเวลาถ้า มีเวลาก็จะมาวิ่ง long run นะครับ long run ก็จะประมาณสัก15โลอะไรอย่างนี้ครับเพื่อนๆ <coughs> โอเคเกริ่นมาขนาดนี้แล้วก็ ผมก็เอา Apex เจ้า Apex เนี่ยนะครับ ไปลงงาน คือจริงๆงานเนี่ย สมัครเอาไว้นานนะครับคือตอนที่สมัครเนี่ยตั้งใจอยากจะไปเที่ยวก็คือเฮ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวเขาใหญ่ดีกว่า ก็ลงสมัครงานก็เลย อ่ะลองดูดิไปวิ่งเล่นๆสมัครผมก็ไม่รู้เนาะว่าเขาใหญ่อะ เนินเยอะมากโอ้โหเนิน ไม่ใช่เนินซึมธรรมดานะเพื่อนๆโอ้โหแบบนานๆแบบโอ้โห ประมาณ300 เมตรก็มีนะฮะแบบไปเรื่อยๆปุ๊บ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 เป็นเนินนะแล้วก็เนินชันๆก็มีนะครับ ผมก็ไม่รู้พอไปถึงเท่านั้นแหละโอ้โหใจแป้วเลยครับพอเจอเนินใจแป้วเลยเพื่อนๆคือเราไม่เคยเจอแบบขนาดนี้เราวิ่งทางเรียบมาตลอดแล้วแบบ แค่เราเดินขึ้นเนินปกติเราก็เหนื่อยแล้วไง ผมก็โอ้โห งานนี้หนักแน่เลยเพื่อน ก็เลยคิดว่ามันมี2คู่นะอีกคู่หนักกว่าอีกคู่นี้เบากว่า ก็เลยเอาอีกคู่นี้ ลงดีกว่าเพราะมันเบา แล้วก็ที่สำคัญคือส้นอ่ะมันไม่หนา เพราะผมใส่ตัวไนกี้อ่ะเวลาส้นหนาๆเนี่ยถ้ามันเจอเนินเจออะไรเงี้ยส้นผมจะถูเพราะผมเป็นคนยกขาต่ำนะครับมันก็เลยจะถูแค่ผมก็เลยเอาคู่นี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ส้นมันอาจจะไม่ชนนะฮะไม่ถูพื้นแล้วก็ มันเบากว่ามันก็อาจจะช่วยได้เรื่องของความล้าของขาผมก็เอาคู่นี้ไปจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วทีนี้ พอไปลงไปวิ่งปุ๊บโอ้โหนักแข่ง ขนาดมันมีงานจอมบึงนะเพื่อน นักแข่งก็ค่อนข้างเยอะนะฮะก็มีชื่อก็มีนะครับฝรั่งก็มีนะฮะ ก็ คิดว่าตัวเองไม่เอาอะไรแล้วก็แค่ ลงซับหนึ่งไว้ นะครับเพื่อจะเอาเสื้อซับหนึ่งนี่ลืมเอาเสื้อมาให้ดูเดี๋ยวโชว์ขึ้นจอนะครับ ได้ด้วย คือซับหนึ่งคือห้ามเกิน1 ชั่วโมงนะครับ แล้วมันเป็นเนินไงความตั้งใจแรกคือยังไงก็ได้เพราะว่าผมวิ่ง ซับหนึ่งได้อยู่แล้วแต่พอไปเจอเนินขนาดนี้ที่จะโอ้โหเพลียแน่เลยตบเสร็จแน่เลยแต่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วก็คือคิดว่าไม่เอาแล้วจะตามลูกโป่งอะเฉยๆแล้วออกตัวช้าเหมือนเดิมเพื่อนๆเพราะคนเยอะไง ออกตัวช้าฝ่าจะเจอลูกโป่งอะปาไปกิโลกว่าแล้วอะ ผมอัดไล่ลูกโป่งก่อนอัดไล่ลูกโป่งเสร็จแล้วก็ไปยืนรอนะครับเพื่อนๆไปเหมือนไปอัดลูกโป่งอัดตามลูกโป่งเสร็จแล้วผมก็วิ่งวิ่งนำไปชะลอชะลอชะลอเสร็จแล้วพอมีแรงปุ๊บค่อยๆไป ก็เล่าระหว่างทางนะครับพอถึงตอนนี้ก็จะอยากจะเล่าระหว่างทางละโอ้เพื่อนเพื่อนเจอเนินแรกท้อ หูยไกลมากเลย นะครับเจอเนินก็ ซอยเท้าถี่ๆไว้ซอยเท้าถี่ๆเพื่อนๆซอยเท้าถี่ๆปุ๊บ เพื่อให้หัวใจมันยอมรับก่อนหัวใจมันชินก่อนไปปุ๊บปุ๊บเจอเนิน1เจอเนิน2เจอเนิน3เจอเนิน4นะครับ10 กิโลเนาะเพื่อนๆผมลง10 กิโล ประมาณ4 5 6เนินอ่ะแบบยาวๆเนินซึมๆยาวๆอ่ะแบบ แล้วก็ไปกลับตัวเพื่อนพอเริ่มกลับตัวหัวใจมันเริ่มได้เพื่อนผมก็เลยเริ่มต้องเริ่มอัดละผมก็อัด นะฮะหันกลับไปดูลูกโป่งโอ้ยยังอยู่ประมาณสัก100 เมตรมั้งอะไรเงี้ย โอเคผมอัดเปิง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 โอ้ย เพื่อนๆทีนี้มันได้แล้วพอมันขึ้นเนินมันได้ปุ๊บ อีตอนลงเนินเราก็เพิ่มไงเราก็อัดเพิ่มเพราะว่าอีตอนลงเนินอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ โอเคไง นะ ก็ผมก็เลย อัดเพิ่มนะกันนั่นเองนะฮะก็ ไหนๆก็เล่ามาแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตอนเริ่มนะครับแล้วก็รูปภาพด้วยนะครับ
ครับเพื่อนๆ
อันนี้ red
พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มางานวิ่งที่เขาใหญ่นะครับ
โอ้นี่สดชื่นครับหนุ่มๆครับมาเลยครับมายืดเหยียดกันดีกว่า
ก็ วันนี้เป็นงานวิ่งที่ลงไว้ครั้งแรกนะครับลงไว้
โอเคออกเขายืดเหยียดเองเลยใช่ไหม
ครับผม
ก่อนที่จะไปวิ่งงาน
ลูกโป่ง runner ที่เก็บ
ที่ บ้านค่ายด้วย
เป็น
นำวอร์มเลย
แต่ว่า
นำบอลไปนะคะ
ก็
ครับผม
ลงไว้เพื่อความอยากเฉยๆ
โอเค let's enjoy with our
แต่ตอนนี้มาดูสนามแล้วโหสนามที่มั
stretching from ลูกโป่ง runner team
นเป็นสนามที่แบบมีเนินเยอะมากอะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่ตั้งเป้าแล้วนะครับก็นี่
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ตอนนี้เหลือประมาณ20 นาที
Music
นะครับ ประมาณ20 นาทีก็จะออกตัวแล้วนะครับ
หมุนคอครับหมุนคอ
ก็
เราวอร์มไปด้วย
ค่อยๆวิ่งแล้วกันเพราะเนินเยอะมากเลยเดี๋ยวไปวอร์มก่อนนะครับ
หมุนคอนะครับนี่
เดี๋ยว เข้าไปดูข้างในกันตอนนี้เขากำลังออกกำลังกายกันอยู่
หมุนสะโพกกันหน่อยขยับสะโพกกันหน่อยฮะ
โอเคก็ ในระหว่างที่วิ่งเนี่ย ผมคิดว่ารองเท้าคู่เนี้ย มันใช้ได้ นะฮะเพราะว่า มันเบาเวลาที่เราขึ้นเนินนะฮะ เวลาลงเนินมันก็โอเคมันก็ช่วยได้เยอะนะครับแต่ที่สำคัญเพื่อนๆอันนี้คือตอนนี้น่าจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆคือ รองเท้าคู่นี้ถ้าเพื่อนๆซื้อมาเนี่ยเพื่อนๆควรจะมีตัวนี้เพิ่ม เพื่อนๆควรจะมี ลิ้น นะครับหาซื้อลิ้นมาใส่เพิ่มเอาดีๆเอาดีๆเลยนะฮะหาซื้อลิ้นมาใส่เพิ่ม แล้วผมบอกเลยว่า ดีกว่าการที่ไม่มีลิ้นเยอะ เวลาเพื่อนๆลงเนินอ่ะถ้าแล้วเพื่อนๆมีลิ้นเนี่ยมันนุ่มมากนะครับแล้วมันเด้งมันนุ่มมันเพิ่มจากของเก่าเนี่ย ดีกว่าเก่าเยอะเลยนะฮะ ด้วยความที่ผมขึ้นเนินไม่เป็นนะฮะแล้วก็ด้วย ไม่มีประสบการณ์ในการขึ้นเนินผม เพจผมอยู่ที่10กิโลอยู่ 5.3 5.35 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะฮะก็ได้จังหวะของการลงเนินที่อัดตอนลงเนินนั่นแหละครับ แล้วเพราะว่า ขึ้นเนินไม่เก่งนะฮะก็เลยอัดตอนลงเนินก็ได้มาก็ถือชดเชยกับการที่ขึ้นเนินช้าๆนะครับก็อัดตอนลงเนินนะครับ ก็ พอๆกับตอนที่ผมลง tempo เลยก็คือได้เวลามาพอๆกับที่ลง tempo เลยนะครับก็ดีใจนะครับเราได้เสื้อ sub หนึ่งมาเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับเสื้อ sub หนึ่งนะครับแล้วก็มีเหรียญเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยว ก็จะมีเวลานะฮะเวลาที่ใช้นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับผม ก็งานนี้ก็ค่อนข้างจะ ก็ อากาศดีนะครับ อากาศดีนะฮะ วิ่งดีนะครับเสียดายที่ไม่รู้ว่ามันมีเนินเยอะขนาดนี้ก็ แต่ไม่เสียใจไม่ซีเรียสอะไรเพราะว่า ได้เจอสักทีก็ดีเหมือนกันนะครับโอเคก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ Apex มัน ผมมองว่าใช้ได้แต่เพื่อนๆต้องมีลิ้น นะครับ ต้องเพิ่มลิ้นเข้าไปมันจะ แจ่มมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ ผมมองว่าเป็นรองเท้าที่ทั้งซ้อมก็ได้แข่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเอา ไม่แน่ อีก2อาทิตย์อาจจะเอาไปลง21นี่เอาไปลง21นะครับเพื่อนๆก็คอยติดตามดูแล้วกันนะว่าผมเอาไปลง21ที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ช่องเกษตรCOVIDก็ขอลาไปก่อนนะครับใน ช่วงของเกษตรอยากวิ่งนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้า Apexbeat นะครับวันนี้ก็ยังไงก็คอยติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับไปแล้ว
ค่อยๆไปนะฮะ นะฮะสำหรับหลายๆคนนะเตรียมตัวเลยฮะใครจะเป็น top 50 ระหว่างชายหญิงนะ ฮะ
If you wanna be top, I want to hear your sound. อยากได้ยินเสียงดังๆกับชันชัยเซียวเพียวเดซีรีชันชัย Are you ready? If you are ready, on your mark. 5, 4, 3, 2, 1, let's go!
เอาละครับ สู้ๆนะครับทุกคนครับ ใครจะเป็น top 50